สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องร้อง้อ่าทั้งแพทย์สุขสระเพื่อนมาอ,ออกให้งานบ้านเนาอพี่น้องเนาะแล้กกาผ้าผ้าเส้าหนุม่มเก็บขี่เนื้อ,อเก็บทงย่างเนาะแล้วก็มาจูุดเนาะ ห้งานร่วมห <laughs> น,น,นึํง้านห้า นี่หัวนาทีมงานได้นน่เก็บเก็บเก็บเอ้าเยเอ้าเลยเอ้าหัวนาชนุมบ้านเออหัวนาชนุมบ้านเนั่นเป็นแบบคูดีเลยนาไส่เอาน้ำผ้าน้ำผ้า เหรุใบ mm ้านสะอาดจุบงามอาไรม่บ <Peach Ko ala> so <on> ้านพี่น้องงานแพทยมาก

หายหู <แฟ S 1> หายแล้วซุดแล้วซุดบ้านแล้ว I've gone then.